ครับ แล้วก็อยู่ที่เยาวราชเหมือนเดิมนะครับ หาของกินเลือกชม แล้วก็ชมวิวไปด้วยครับ คลิปนี้ถ่ายด้วยกล้อง Insta สามหกศูนย์ เอ็กซ์ สี่ ครับ ติดกล้องกับไม้เซลฟี่ Extended สามเมตรนะครับ สามารถถ่ายมุมสูงได้สวย เหมือนเราถ่ายด้วยโดรนเลยครับ ถ่ายแล้วจะรีเฟรมเอาด้านหน้า ด้านข้าง ซ้ายขวาหรือข้างหลังได้หมดครับ สนใจกล้องก็คลิกซื้อที่ สินค้าได้เลยนะครับ พามาเที่ยวเยาวราช บรรยากาศ ไชน่าทาวน์ เมืองไทยนะครับ มีนักท่องเที่ยวมาจาก ทุกสารทิศ ทั่วโลกก็รู้จักกันดี นี่เราก็ถ่ายมุมสูงครับตอนนี้ ถ้าเราถือกล้องทั่วไปเราก็จะได้แค่มุมต่ำ อย่างมากก็ ชู แขนขึ้น ได้ไม่สูงเท่านี้ครับ แต่ตรงนี้เราสามารถ ได้สูงถึงสามเมตรนะอย่างที่เห็นนะครับเห็นไหมครับ กล้องที่ถืออยู่เนี่ยไม้เซลฟี่ล่องหนครับ นะครับ สามารถดึงขึ้นดึงลง ถ่ายสูง เห็นไหมครับ ในเงาเนี่ย จะเห็นเป็นไม้ ส่วนในภาพ โปรแกรมมันตัดไม้ออกไปครับ ก็เลยมองไม่เห็น กลายเป็นไม้ล่องหน เดินต่อไปครับ ชมบรรยากาศเยาวราช มีหลากหลายให้ชมนะครับ วิถีชีวิต ชาว กรุงเทพ แต่ก็นักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมกันมาพบปะกันที่นี่ ต่างคนต่างมาจาก แต่ละประเทศกันนะครับ คลิปนี้เรานำเสนอ เด่นล่างสูตรที่สามนะครับ ปกติแล้วในห้อง วี ไอ พี รายปีนี่ก็ จับคู่เข้าอยู่นะครับ เด่นสามจับคู่สามศูนย์สามหก สามห้าสามเจ็ด วันนี้ก็น่าลุ้น ส่วนของฟรีที่ดูได้ตอนนี้ นี่คือสูตรที่สามครับล่าง งวดวันที่สิบหกเมษายนหกแปดเด่น ศูนย์ กับสองนะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ